ประวัติศาสตร์กันดั้ม UC 0096 Unicorn กันดั้ม ในช่วงปีนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลยครับ เพราะเหมือนเป็นบทสรุปของสงครามอันยาวนานที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 0079 เลย ระยะเวลา 17 ปี จากตัวละครที่เป็นเด็กก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วภาคยูนิคอร์นเนี่ยเป็นเรื่องราวของการเมืองและก็ปรัชญาแบบเข้มๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุดละกันนะครับ วันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งก็คือ การเปลี่ยนจากปีคริสตศักราชมาเป็นปีศักราชอวกาศ UC 001 ริคาโด มาเซนัส รัฐมนตรีของสหพันธ์โลกกำลังกล่าวสุนทรพจน์เพื่อเริ่มปีศักราช UC 0001 ณ ทำเนียบลาพลัส แต่แล้วก็เกิดเหตุก่อการร้ายขึ้นครับ ทำเนียบลาพลัสระเบิดพังพินาศเลยทำให้ผู้คนล้มตาย ไซแอมวิสคือผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น และเขาก็ได้เก็บวัตถุชิ้นสำคัญไว้ได้ครับ สิ่งนี้ถูกเรียกภายหลังว่ากล่องลาพลัส ซึ่งเจ้าสิ่งนี้มันจะสามารถสั่นคลอนอำนาจของรัฐบาลสหพันธ์โลกได้เลย ไซแอมวิสผู้นำของตระกูลวิส จึงใช้กล่องลาพลัสนี้แอบทำการต่อรองลับๆกับคนของตระกูลมาเซนัสผู้นำรัฐบาลโลก ซึ่งการอำนวยความสะดวกของสหพันธ์โลกเนี่ยทำให้ตระกูลวิสสามารถสร้างธุรกิจเติบโตจนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเลยครับ ซึ่งธุรกิจหลักของตระกูลวิสก็คือบริษัทอานาฮามอิเล็กทรอนิกส์ผู้นำในการพัฒนาหุ่น mobile suit ประสิทธิภาพสูง จากปี UC 0001 จนมาถึงปี UC 0096 เกือบ100 ปีแล้วครับ ที่กล่องลาพลัสถูกเก็บซ่อนไว้ เพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจของรัฐบาลสหพันธ์โลก ซึ่งในตอนนี้เนี่ยไซแอมวิสผู้นำตระกูลวิสก็กลายเป็นคุณปู่ที่มีอายุเกิน100ไปแล้วครับ อายุขนาดนี้ทัศนคติก็คงไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วนะครับ ไซแอมวิสจึงตัดสินใจที่จะมอบกล่องลาพลัสให้กับคนรุ่นใหม่ เป็นการเปิดโอกาสสู่อนาคต ซึ่งขั้วอำนาจตรงข้ามกับสหพันธ์โลกในตอนนี้ก็คือ นีโอซีออน ซึ่งในตอนนี้จะเรียกกันว่ากลุ่มปลอกแขนเสื้อ ถึงจะพ่ายแพ้ไปหลายครั้ง แต่อุดมการณ์ก็ยังคงอยู่ครับ ซึ่งผู้นำของนีโอซีออนในยุคนี้ก็คือฟูฟอนทัน มนุษย์ดัดแปลงที่มีรูปลักษณ์เหมือนกับชาอัสนาเบิลผู้นำนีโอซีออนคนก่อนนะครับ และสมองของฟูฟรอนทันเองก็ถูกดัดแปลงใส่ความคิดของบุคคลสำคัญหลายๆคนเข้าไปนะครับ ซึ่งฟูฟรอนทันเองเนี่ยเขาก็เรียกตัวเองว่าภาชนะมวลชน และไซแอมวิสตัดสินใจจะมอบกล่องลาพลัสให้กับฟูฟรอนทันผู้นี้ ซึ่งผู้นำคนสำคัญของฝั่งซีออนอีกคนก็คือมิโนวาซาบี้ทายาทของอดีตตระกูลผู้นำซาบี้ที่ตอนนี้เธอเติบโตขึ้นเป็นสาวแล้วครับ มิเนวาไม่เห็นด้วยกับการส่งมอบกล่องลาพลัสให้กับฟูฟอนทันก่อนที่จะถึงวันส่งมอบกล่องลาพลัสมิเนวาเลยแอบล่อไปที่โคโลนีอินดัสเทรียลเซเว่นเพื่อจะไปที่คฤหาสน์ของตระกูลวิสที่ซ่อนอยู่ในบริเวณเมกาลาลิกา ซึ่งจากอวกาศด้านนอกเนี่ยจะลอบเข้าไปในโคโลนีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มิเนวาพลาดท่าร่างกำลังจะหลุดออกไปนอกอวกาศ เด็กหนุ่มที่ชื่อบานาร์ดลิงเขาคือนักเรียนช่างของอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ใน Industrial 7 ไอหมอนี่เป็น New Type ครับและสัมผัสได้ว่ามีคนกำลังจะเกิดอันตราย บานาร์ดรีบขับหุ่นช่างแล้วก็ไปช่วยมิโนวาได้สำเร็จ ซึ่งมิโนวาไม่กล้าบอกชื่อจริงกับบานาร์ดครับเธอบอกว่าชื่ออาเดรเบิร์นและขอให้บานาร์ดช่วยพาไปที่เมกาลาลิกาที่ตั้งของคฤหาสน์วิสและได้พบกับผู้นำตระกูลวิสคนปัจจุบันนั่นก็คือคาเดียสวิส เมื่อการส่งมอบกล่องลาพลัสกำลังจะเกิดขึ้นทางสหพันธ์โลกก็ไม่นิ่งเฉยครับส่งยานเนลอากาม่ามาขัดขวางและปะทะกับยานการาเชลของฝั่งนีโอซีออนที่มีนักบิน mobile suit สาวสุดแกร่งมาริดาครูซขึ้นขับหุ่นกษัตริยา การปะทะลามเข้าไปถึงข้างในโคโลนีเลยครับ ร้อยตรีรีดี้มาเซนัสจากฝั่งรัฐบาลโลกได้ช่วยเหลือตัวมิโนวาออกมาจากโคโลนี กองกำลังบุกเข้าไปในคฤหาสน์วิสแล้วก็ยิงใส่คาเดียสจนบาดเจ็บ บานาที่กำลังหาทางเอาตัวรอดก็ไปเจอเข้ากับคาเดียสแล้วก็ GUNDAM Unicorn และก่อนที่คาเดียสจะตายเขาได้เปิดเผยว่าตัวเขาก็คือพ่อที่แท้จริงของบานาร์ดนั่นเอง และขอมอบกุญแจกล่องลาพลัสให้กับบานาร์ดซึ่งก็คือ GUNDAM Unicorn และฝากฝังให้บานาร์ดเป็นผู้กำหนดอนาคตหลังจากนี้ ซึ่งเจ้า GUNDAM Unicorn เนี่ยจุดเด่นคือการติดตั้ง Psycho Frame ทั่วตัวเลยครับ และมาพร้อมกับระบบ NTD ย่อมาจาก New Type Destroyer ถ้าเจอกับศัตรูที่เป็น New Type Unicorn จะแปลงร่างเป็น Destroyer Mode และเข้าทำลายล้างศัตรูแบบอัตโนมัติ โดยที่นักบินนั่งอยู่เฉยๆเลยทำหน้าที่เพียงแค่เปลี่ยนความรู้สึกเป็นการกระทำซึ่งรูปแบบของระบบ NTD เนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับตอนที่ยูนิคอร์นต่อสู้กับกษัตริยา มาริด้าไม่สามารถควบคุมอาวุธประเภทไซคอมมิวได้เลยเพราะว่าโดนยูนิคอร์นแฮ็กอาวุธของกษัตริยามาเป็นของตัวเอง มาริด้าที่พ่ายแพ้เลยถูกจับมาเป็นเชลยของฝั่งสหพันธ์ครับ และในฐานะกุญแจของกล่องลาพลัสจะต้องพายูนิคอร์นไปยังพิกัดที่กำหนดไว้เพื่อปลดผนึกกล่องลาพลัส พิกัดแรกคือซากทำเนียบลาพลัสที่โดนระเบิดในปี UC 0001 นะครับ ส่วนพิกัดที่ 2 อยู่บนโลกครับ ที่ฐานทัพทอริงตันที่ออสเตรเลีย ใกล้ๆกับจุดที่โคโลนีตกลงมาที่โลกในปี UC 0079 เหตุการณ์กันดั้มภาคแรกนะครับ และที่ฐานทัพทอริงตันที่ว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของภาค Stardust Memory ในปี UC 0083 ด้วย ซึ่งเมื่อยูนิคอร์นไปยังพิกัดที่กำหนดก็จะเกิดการปะทะเพื่อแย่งชิงหุ่นยูนิคอร์นทุกครั้งครับ ฝั่งสหพันธ์โลกต้องการเก็บยูนิคอร์นไว้เพื่อปิดผนึกกล่องลาพลัสต่อไป ส่วนฝั่งนีโอซิออนต้องการใช้ยูนิคอร์นเปิดกล่องลาพลัสเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังที่จะสามารถแยกตัวเป็นอิสระจากการครอบงำของรัฐบาลสหพันธ์โลกได้ แต่ฟูลฟอนทันมีแผนต่อไปหลังจากนั้นอีกครับ เมื่อชาวอวกาศสามารถแยกตัวเป็นอิสระจากโลกได้แล้วก็จะรวมหัวกันบอยคอตโลก โลกในตอนนี้ที่มีปัญหาขาดแคลนทรัพยากรและก็ปัญหาประชากรล้นโลกอยู่แล้ว ถ้าขาดความช่วยเหลือจากโคโลนีแล้วก็โลกก็จะกลายเป็นเพียงดาวที่ล่มสลาย มิเนวามองว่าถ้ามอบกล่องลาพลัสให้กับฟูลฟอนทันแล้วก็มันจะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนขั้วอำนาจเท่านั้น ความสงบสุขที่แท้จริงก็จะยังไม่เกิดขึ้น มิเนวาเลยตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมกับฝั่งไหนทั้งนั้น แม้แต่ร้อยตรีรีดี้ที่หลงรักเธอ และอาสาจะพาเธอหนีไปจากความวุ่นวายทั้งหมด แต่มิเนวาก็ไม่เอาครับ เพราะนั่นถือเป็นการหนีปัญหา มิเนวาเลือกที่จะขอตัดสินอนาคตเองกับบานาร์ดลิง ส่วนบานาร์ดที่ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับทั้งฝั่งสหพันธ์และฝั่งนีโอซีออน ก็เริ่มเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้นแล้วครับ บานาร์ดและมิเนวามุ่งไปที่พิกัดสุดท้ายของกล่องลาพลัส นั่นก็คือที่เมกาลาลิกาที่ตั้งของคฤหาสน์วิสจุดเริ่มต้นนั่นเอง การปะทะกับนีโอซีออนดุเดือดมากครับ ร้อยตรีรีดี้ที่อกหักจากมิโนวาโกรธแค้นมารความรักไอ้บานาร์ดลิง ขับหุ่นบานชีมาปะทะกับยูนิคอร์น ซึ่งหุ่น2ตัวเนี่ยเป็นหุ่นที่มีสเปคเดียวกันเลยครับ ซึ่งบานาร์ดเองมันก็ไม่อยากสู้หรอกครับไร้สาระว่ะรีดี้ มาริด้าเลยเข้ามาช่วยต่อสู้กับรีดี้แทนครับ บานาร์ดเปลี่ยนไปต่อสู้กับแองเจโลและยูนิคอร์นก็ถูกกางอาณาเขตปิดกั้นไซโคเฟรมไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ ตัดกลับไปที่รีดี้มาริด้าเองก็ไม่อยากสู้ครับเลยยอมสละชีพเพื่อให้รีดี้กลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เมื่อบานาร์ดเห็นมาริด้าตายไปต่อหน้าก็เลยระเบิดพลังนิวไทป์และสามารถใช้งานระบบที่ซ่อนอยู่ของยูนิคอร์นได้ครับไซโคเฟรมเปลี่ยนเป็นสีเขียวและสามารถหลุดออกจากอาณาเขตคุมขังแล้วก็เอาชนะแองเจโลได้สำเร็จ และที่พิกัดสุดท้ายนี้มิเนวากับบานาร์ดก็ได้พบกับไซแอมวิส ถ้าเทียบตามศักดิ์ก็ถือว่าเป็นคุณปู่ของบานาร์ดนะครับ และกล่องลาพลัสที่ว่าก็คือ อนุสรณ์กฎบัญญัติที่สร้างขึ้นในปี UC 0001 ข้อตกลงของมวลมนุษยชาติก่อนที่จะเริ่มปีศักราช UC ซึ่งหลักฐานที่แท้จริงเนี่ยมีมาตรา1ข้อที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยมาก่อนเลยนะครับ Chapter 7 Article 15 ในอนาคตหากการถือกำเนิดมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เป็นที่ยอมรับ ขอมอบสิทธิ์การมีส่วนร่วมบริหารรัฐเป็นสำคัญ มาตราที่ไม่ถูกเปิดเผยนี่แหละ คือกล่องลาพลัสครับ มันหมายความว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ รัฐบาลสหพันธ์โลกจะต้องมอบสิทธิ์ในการร่วมบริหารให้กับมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ด้วย ซึ่งมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ว่าก็คือ New Type นี่เอง และในจักรวาล UC New Type ก็เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนะครับ อย่างอามูโรเรเนี่ยก็มีบทบาทมาตั้งแต่ปี 0079 แล้วนะ เมื่อได้รู้ว่ากล่องลาพลัสคืออะไร มิโนวาก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงตรงส่วนนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตครับ แต่ฟูลฟรอนทันไม่เห็นด้วยครับ เพราะต้องการจะเก็บกล่องลาพลัสไว้ เพื่อกดดันรัฐบาลโลก เดินหน้าตามแผนเดิมที่จะบอยคอตโลกทำให้โลกล่มสลาย เมื่ออุดมการณ์มันต่างกันงั้นก็คงต้องต่อสู้ตัดสิน ศึกสุดท้ายยูนิคอร์นปะทะชินันจูในร่างนีโอจิออง แค่ตัวหุ่นชินันจูเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีต้นแบบมาจากนิวกันดั้มและก็ซาซาบิ แถมชินันจูยังมา docking กับนีโอจิอองอีก จัดเป็นหุ่นที่ไร้เทียมทานมากครับ ขนาดเจ้ารีดี้ที่กลับใจแล้วขึ้นขับบานชีมาช่วย ก็ไม่สามารถรับมือฟูลฟรอนทันได้ครับ แต่ยูนิคอร์นที่ขึ้นขับโดยบานาร์ดลิงไซโคเฟรมสีเขียวสร้างม่านพลังที่ชื่อว่าไซโคฟิล พลังอภินิหารที่ห่อหุ้มร่างยูนิคอร์นเอาไว้ทำให้สามารถฉีกกระชากนีโอจีอองได้อย่างง่ายดายเลยครับ และพลังปาฏิหาริย์ก็ได้เชื่อมต่อกับจิตของฟูลฟรอนทันทำให้เกิดนิมิตย้อนอดีต ที่พาฟูลฟรอนทันกับบานาร์ดไปชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต และฟูลฟรอนทันก็พาไปดูต่อที่สุดขอบเวลาของจักรวาล มันคือความว่างเปล่ามืดมิดที่เวลาหยุดหมุน ไม่ว่าสิ่งใดก็ไร้ความหมายครับ แต่บานาร์ดยังคงเหลือหนึ่งสิ่งนั่นคือความอบอุ่นในหัวใจ ความอบอุ่นได้พาบานาดกลับมาสู่ปัจจุบัน ร่างของหุ่นชินันจูผุพัง พร้อมกับการจบชีวิตของฟูลฟรอนทัน เรื่องราวก็น่าจะจบได้แล้วครับ แต่ผู้นำของตระกูลมาเซนนัสกับตระกูลวิสก็ไม่ยอมปล่อยให้กล่องลาพลัสถูกเปิดเผย สั่งยิงโคโลนีเลเซอร์เพื่อทำลายเมกาลาลิก้าไปพร้อมกับกล่องลาพลัส และสุดยอดปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นครับ บานาดที่บรรลุพลังนิวไทป์กับกันดั้มยูนิคอร์นทำให้ไซโคเฟรมแตกออกเป็นผลึกสีเขียว กางโล่ป้องกันลำแสงจากโคโลนีเลเซอร์ไว้ได้ ซึ่งโคโลนีเลเซอร์อันนี้เนี่ยมันเคยใช้ทำลายกองยานทีทานมาแล้วนะ แต่ครั้งนี้กลับถูกหยุดไว้ได้ด้วยกันดั้มยูนิคอร์น มีแต่ว่าซาบี้ได้เริ่มทำการถ่ายทอดสด เปิดเผยกฎบัญญัติที่แท้จริง ทางสหพันธ์โลกก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ ส่งกองยานเจเนอรัลเรวิลมาถล่มเมกาลาลิก้าเพื่อหยุดการถ่ายทอดสด แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังปาฏิหาริย์ของบานาดลิงและยูนิคอร์นกันดั้ม เพียงแค่สะบัดมือกองยานรบขนาดใหญ่ก็หมดสภาพไปในทันทีเลยครับ ณ จุดนี้เนี่ยผมว่ายูนิคอร์นควรจัดอยู่ในกลุ่ม super robot แล้วครับ ไม่ควรจัดอยู่ในกลุ่ม real robot แล้วนะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า New Type ก็เลยได้มีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตจักรวาล UC ต่อไปครับ เอาละครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า พลังปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากบานาดลิงบวกกับยูนิคอร์นเนี่ย เพื่อนๆว่ามีใครที่สามารถเอาชนะพลังปาฏิหาริย์นี้ได้บ้างครับ หมายถึงยูนิคอร์นร่างเขียวผลึกนะครับ ไม่ใช่ยูนิคอร์นแดงหรือ Full Armor นะ หุ่นตัวไหน เอาในเรื่องกันดั้มนะจักรวาลอื่นก็ได้ ผมนึกออกอยู่ตัวเดียว เพื่อนๆนึกออกไหมครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ